สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันนะ โอเคอันดับในลีกพี่ก็ อยู่อันดับ 25 ของโล่เพชรนะครับอันดับ 1 ก็โอ้โหคะแนนทิ้งห่างไปแล้วนะ ไม่เป็นไรแต่พี่คิดว่าได้แน่นอนนะครับสำหรับเจ้าอามากาซอรัสนะ โอเคแพ็ครายวันมันก็เหลือแพ็คเดียวนะพี่ก็ไปแอบตีแพ็คอื่นๆมาแล้ว เป็นแพ็คสัตว์โลกแล้ว เอาเสือเลยอย่างนี้ โอเคเสือ3ตัว อยู่ในถ้ำเดียวกันได้นะของพี่ ลงชุดเดียวกันเลย โอเคแล้วก็ขอชาร์จก่อนได้ ของเขา มี2แล้ว ไม่ตี เราชาร์จเลยอย่างนี้ โอเคตอนนี้เขามี4แล้วจะตีก็ตีมา ตีมา3เหลือ1อีก กักอีกนะ โอเคตอนนี้เรา มี6แต้มแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จัดการเลยตัวแรกนี้ ไป2แต้มไปนอนซะ ปังเรียบร้อยอย่างรวดเร็ว ตัวที่2เขาก็แพ้ทางนะครับ มี4แต้ม แล้วยังไง ตีมา4แต้มหมดโอเค เสือตัวสุดท้าย สไลด์มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จัดเลย2แต้มก็พอ ป้องกัน ไป2แต้มไปนอนปังเรียบร้อย โอเค ตัวสุดท้ายของเขานะครับจะทำอะไรก็ทำมาตีเราไม่เข้าหรอกเพราะเราป้องกันไว้แล้ว3ไม่ตีเหรอให้โอกาสแล้วนะ เดี๋ยวพี่เสือก็จัดท่าไม่ตายเลยไป7แต้ม เข้า5นะคำรามก็ตบซ้ายตบขวาเรียบร้อย โอเคชนะไปอย่างสวยสดงดงามได้ใช้ท่าไม้ตายด้วยพี่เสือโชว์เลยรอบนี้ รับ DNA ม่วง50ครับ ไปต่อรอบที่2รอบที่2เป็น เราก็ต้องใช้แรด3ตัวไปเลย เราไม่แพ้ทางอยู่แล้วนะพี่แรดเรา มา เราก็ชาร์จก่อนได้เลยเพราะชนะทางอยู่ ของเขามี2เปลี่ยนไหมเปลี่ยนตัวนะครับเหลือ1แล้วจิกไหม ไม่ทำอะไรโอเคแล้วก็ขอชาร์จเลย ตอนนี้เขามี3แต้ม แล้ว ไม่ทำอะไรอีกนะ โอเคแล้วก็ขอชาร์จ4โจมตีไป2เข้าหมดเลยไม่ป้องกันสักนิดเลยเหรอ โอเคตอนนี้เขามี6แล้วน่าจะตีแล้วแหละ6แต้ม ตีมา6นะครับ แล้วก็ นอนสิเจ้าแรดของเรา แรดตัวที่2ลงสนามมา ก็ตีแค่1ก็พออย่างนี้1แต้มแล้วก็ป้องกัน3ชาร์จ4แต้มเหลือๆไป1แต้มก็เพียงพอ2ตัวสุดท้ายของเขาเป็นตัวถ้ำนะครับแพ้ทางเราแล้ว มี4ไม่ทำอะไร เราก็ขอชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า3อย่างนี้ไม่เหลือไปนอนโอเค ตัวสุดท้ายของเขา กลับมาลงสนามอีกรอบหนึ่ง มี7น่าจะตีมา7นะ โอ้ตีมา6นะครับเหลือ1ไม่เป็นไรนอนไป เรายังเหลือแรดอีก1ตัว แถมมีทั้ง8แต้มเนี่ย ก็ใส่เลยครับอย่าไปเลี้ยงไป8แต้มเข้า7เจอแรดหมุนตัว แล้วก็วิ่งไป ขวิดเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบที่2นะชิลมากเลยรอบนี้แรดโชว์นะครับ โอเค รับ DNA ม่วง50ครับ ไปต่อรอบที่3รอบนี้เป็นตัวผสมนะ เราก็ต้องใช้เจ้าตัวนิ่มก่อนเลยไปแท้งก่อนแล้วก็เสือ แล้วก็ แรด มา รอบที่3ถึงแม้เราจะแพ้ทางแต่เลือดเราเยอะนะครับชาร์จก่อน โอเคเขามี2แต้ม แพ้ทางอยู่แล้วตีมาเลย ตีมาแค่1นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1เขาป้องกัน1ยังคงมี2แต้มอยู่2แต้มนี้เขาจะ ไม่ทำอะไรเลย ตอนนี้เรา4แล้วเราก็ขอชาร์จหมดเลยนะครับ เรามาป้องกัน1นะเอาไปชาร์จ1กลายเป็น4แต้ม แล้วตีมาไหม ตีมา4แต้มหมดเยี่ยมเลยอย่างนี้ สบายพี่เสือละเสือลงมาชนะทางเขา ก็จัดการเลย2แต้ม แล้วก็ป้องกันต้อง3นะ แล้วก็ชาร์จ3ไป2แต้มไป นอนซะ ตัวที่2มา4ตีมา4เข้าเราแค่1สบายสบายยังยืนได้อยู่ เดี๋ยวก็จัดการเลย ชาร์จที่เหลือป้องกันไป2แต้ม ไป นอน ตัวสุดท้ายเจ้าแอนดูของเขาชนะทางเรา ทำอะไรก็ทำมาเดี๋ยวเรามีพี่แรดรองรับไว้อยู่ ไม่ตีเหรอ ไม่ตีอย่างนี้เสือเก็บเลย ไปจัดเลย8แต้มพี่เสือโชว์ เข้า6ไม่เหลือ ฟาบฟาบเรียบร้อยโอ้โห เอาพี่เสือซึ่งแพ้ทางเขามาเก็บเขาได้นะครับ รอบนี้รู้สึกจะเสือโชว์เลยนะเนี่ย โอเค รับดีเอ็นเอม่วง50ครับไปต่อรอบสุดท้าย เฮ้ยอย่างนี้เอาเสือได้นะเนี่ย เอาเต่าเอาตัวนิ่มก่อน แล้วก็เสือ2ตัว น่าจะโอเคมา ตัวนิ่มเรา แทงไปก่อนเลยอย่างนี้ เราชนะทางเขาอยู่แล้วแถมเลือดเราเยอะด้วยแล้วก็ขอชาร์จก่อน เขาก็คงจะเปลี่ยนตัวแหละเดาเอาไว้นะคงไม่ตีสวนมาหรอกเปลี่ยนตัวนะครับเขาตัวทุ่งหญ้ามา แล้ว ไม่ตี เราก็ขอป้องกันแล้วก็ชาร์จมา เขาป้องกัน1ยังคงมี2แต้มอยู่ แล้ว ไม่ตีอีกนะ โอเคเราก็ขอชาร์จ4เลย ตอนนี้เขามี5แล้ว ตีมาเลยมา ตีมา5นะครับแต้มหมด โอเคนอนไป พี่เสือช่วยด้วย ลงมา ก็ต้องจัด2แต้ม แล้วก็โอ้โหต้องป้องกัน4ดิเนี่ย แล้วก็ชาร์จไป2แต้มไปนอนซะ ปังเสือตบเขาให้ โอเคตัวนี้พลังโจมตีเขาสูงกว่าเรานะสูงกว่าเลือดเรา มี4ตีมา3นะครับเหลือ1โอเคยังยืนนิ่งเลยพี่เสือเรา เดี๋ยวเราก็ตีเผื่อเลย3แต้ม ชาร์จไป เข้า2ไม่เหลือ นอนไป โอเค พี่ช้าง ช้างทำอะไรไหม ถ้าไม่ทำนี่โดนเลยนะช้าง ไม่ทำนะครับโอเคเราก็จัดเลย7แต้มโห ตีแพ็คนี้เสือโชว์เลย โชว์เก็บไป3รอบแน่โอเค ค่อยๆล้มไปช้างเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปอย่างสวยสดงดงามเลยถือว่าแพ็คนี้ พี่เสือเก็บไปถึง3รอบอะ เสือโชว์ สุ่มรับตัวได้ตัวอะไร ได้เจ้าสเตโกมานะครับตัวระดับ super rare เนาะ โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับ รับภารกิจ รายวันนะ โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับแพ็คนี้แพ็คสัตว์โลกล้านปีเนาะ ก็ ถือว่าพี่เสือนี่ โชว์เลยแพ็คนี้ให้เป็นพระเอกได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ หลีกใกล้จบแล้วนะไปตีกันด้วยนะครับ